สวัสดีค่ะ แฟนๆชาว Follow Me ค่ะโหวันนี้ต้องบอกเลยว่าทีมงานเอากล้อง GoPro มาให้ส่งตรงมาถึงบ้านแต่ก็ยังไม่รู้ว่าแบบทีมงานจะมีการส่งอะไรยังไงมาบ้างเพราะว่าส่งมาแต่กล้องอ้าว มีข้อความส่งมาค่ะจากทีมงานของเราบอกว่า
สนับสนุนโดยรู้ใจประกันออนไลน์ประหยัดสูงสุด 30% ซื้อง่ายใน 3 นาที
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
ภารกิจวันนี้ก็คือค้นหาคำว่า wellness แล้วก็ all inclusive แล้วไปพบกันณสถานที่นั้นคุณจะเจอพวกเราทิ้งมาไว้แค่นี้แล้วก็ให้เราเป็นแบบนี้มาดูสิเดี๋ยวต้องหาก่อนว่า wellness แล้วคือยังไงต้องหา Google คำว่า wellness
แหมทีมงานก็เล่นให้คำใบ้มาซะสั้นเกิน ไหนรถเมย์โชว์ skill คิดวิเคราะห์หน่อยสิว่าทีมงานนี้ตั้งใจจะให้ไปที่ไหนกันแน่เนี่ย
โอ้ต้องบอกเลยว่าอันที่มีคนค้นหามากที่สุดอะ Thann Wellness Destination ค่ะริมแม่น้ำบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจ้ะแล้วจากการหาข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกคร่าวๆก่อนนะคะว่า Thann Wellness Destination นั้นคือจุดหมายของการฟื้นฟูสุขภาพแบบครบวงจรเราจะไปที่นั่นทีมงานอยู่ที่นั่นแน่นอนรถเมล์ต้องทำภารกิจสำเร็จตามไปเลยค่ะ
Follow me เที่ยวไหนไปแบบ New Normal ยังคงดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคปลอดภัยหายห่วงแน่นอน สัปดาห์นี้มาพร้อมข่าวดี เพราะว่ารถเมย์กลับมาทำหน้าที่พิธีกรอย่างยินดีปรีดาอีกครั้งแล้ว comeback ปุ๊บก็มีภารกิจปั๊บ ต้องหาสถานที่ให้เจอให้ได้ ทางนี้เอาใจช่วยอยู่นะรถเมย์
นี่ไงเราเจอทีมงานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณ ชนะเลิศอ่ะคือคุณจะส่งไปบอกเนี่ยคุณก็บอกอย่างอื่นด้วยแล้วก็บอกเราอยู่แค่เนี้ยเนี่ยเรามาถึงนะคะเรามาถึงจนได้
แต่ว่าเก่งไง นี่เราก็ต้องป้องกันเพราะว่าเป็นช่วงมาตรการแล้วก็รักษาระยะเขาบอกคนที่อยู่ใกล้พิธีกรที่สุดต้องใส่ชุดหน่อย
และในการระยะ เลิศและอันนี้คือ
อันนี้เป็นไวเลสเป็นหม้อฆ่าเชื้อ
โอ้ ไวเลสยังอบมาอยู่ในการฆ่าเชื้อ
ถึงจะถ่ายรายการแต่ก็ต้องปลอดภัย ทีมงานก็เลยจัดชุด PPE ป้องกันแบบนี้ งงไปเลยละสิ แต่จะว่าไปรถเมย์ก็เก่งอยู่นะ มาถึงถูกที่ได้
ที่นี่คือ Thann Wellness Destination ชื่อนี้แน่นอนเพราะว่าป้ายทางเข้าเขียนมาเป็นแบบนี้นะคะอย่างที่เรารู้คือทันเนี่ยจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหอมเอยสปาเอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เนี่ยเป็นของเขาเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาเขาไปดูด้านในสะอาดสะอ้านทีเดียวค่ะ มาแล้วนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าเป็น shop ก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นของแบรนด์ทันเองนะคะ ในโซนของสปาที่เรามีโอกาสได้เห็นตามห้างสรรพสินค้าตามสนามบินที่นู่นที่นี่ต่างประเทศก็มีเมืองไทยก็มีเนี่ยนะคะ กลายเป็นว่าณวันนี้เนี่ยโอ้โหถ้าเป็นแบบเอเชียไม่ต้องสืบเลยสิงคโปร์ฮ่องกงเมืองจีน ตลาดใหญ่ของทันเลยทีเดียว แล้วมาวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าที่เรียกเป็นทั้งโรงแรมเป็นทั้งสปา ดูแลเกี่ยวกับครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนั่นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างเมื่อกี้แอบเห็นป้ายเขียนมีเหมือนเป็นแกลเลอรี่เป็นพิพิธภัณฑ์ เห็นว่าเก็บของสะสมสมัยอยุธยาเนี่ยมากมายทีเดียว เดี๋ยวแอบพาทุกๆท่านลงไปดูข้างล่างด้วยกันนะจ๊ะ นี่ค่ะเข้ามาในโซนของพิพิธภัณฑ์นะคะ เรียกว่าทำได้ดีมากเลยอ่ะมีทั้งตู้ อย่างถ้าเป็นตู้นี้เองก็จะเป็นเครื่องเบญจรงค์5สี เป็นศิลปะที่มาจากเมืองจีน ของที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะมีของทั้งแบบประมูลมาเป็นของสะสมของตัวเจ้าของเองด้วย ว้าว มีแว่นขยายเอาไว้ให้สำหรับคนที่มาเข้าชมที่นี่สามารถที่จะส่องดูรายละเอียดของงานไหนๆ โอ้โห ใครชอบเรื่องแบบว่าประวัติศาสตร์ของสะสมอะไรอย่างเงี้ยมาที่นี่จะเหมาะมากค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่สมัยอยุธยา มาที่นี่ที่เดียวคือคุณสามารถที่จะดูทุกอย่าง แล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ต้องบอกจริงๆค่ะว่ารายละเอียดต่างๆของทันนั้นมีเยอะมากเลย ให้รถเมย์เป็นคนเล่าเองนั้นอาจจะแบบได้ไม่ครบ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวไปฟังจากปากของคุณโอเจ้าของแบรนด์ทันกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อธิติพัฒน์สุภัทรานนท์นะครับ เป็นคนที่ก่อตั้งแบรนด์ทัน คือเราก็ทำทั้งธุรกิจ Retail Product แล้วก็ Day Spa จะ 20 ปีแล้ว มีลูกค้าที่ชอบทั้งผลิตภัณฑ์ ชอบทั้งสปาของเรา แล้วก็ชอบงานดีไซน์ ชอบการบริการของเราเนี่ยฮะ ก็เราก็คิดว่าถึงจุดที่เราอยากจะทำอะไรที่ดียิ่งขึ้นอีกให้กับผู้บริโภคนะครับ เป็นการขอบคุณผู้บริโภค ก็เลยคิดที่จะทำ Spa Destination ขึ้นมา Spa Destination ก็คือสปานั่นแหละ แต่เป็นสถานที่ที่คนได้มานอนพักด้วย ได้มาทานอาหารด้วย เพื่อต่อยอดไปจากธุรกิจ Day Spa ที่เนี่ยก็เลยมีทั้งนวด ซึ่งเป็นเรื่องที่เราทำได้ดีอยู่แล้วนะฮะ เรื่องของสถานที่ที่สวยงาม ธรรมชาติที่สวยงาม ที่เราเนี่ยมีที่ริมแม่น้ำเนี่ย 25 ไร่ แล้วก็ได้มีเวลาที่ดีกับสมาชิกครอบครัวหรือเพื่อนๆที่มาด้วยกันนะครับ
โหเปิดอินเทอร์เน็ตมานี่บอกเลยเห็นที่นี่นี่ใหญ่โต20 กว่าไร่ มันต้องมีอะไรให้รถเมล์ทำอยู่แล้วจริง
เดี๋ยวมีเตรียมไว้ให้แล้ว
ๆทำอะไร
ช่วงหน้า
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะได้ไปรู้กันนะคะว่ามีอะไรบ้างกิจกรรมที่นี่มีทั้งเพื่อสุขภาพการออกกำลังกายแล้วก็หลายอย่างละช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัส CK AMPM ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
Follow me ตามไปลุ้นกันต่อว่ากิจกรรมที่มีอยู่อย่างมากมายของ Thann Wellness Destination วันนี้รถเมล์จะโดนอะไร เพื่อต้อนรับการกลับมาในครั้งนี้ แถมยังเป็นกิจกรรมที่เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้อีก ไม่ว่ารถเมล์จะต้องทำอะไรชาว Follow me เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
มาเบรกนี้ค่ะเราออกมาข้างนอกบ้าง พื้นที่ที่นี่กว้างใหญ่นะคะ 20 กว่าไร่อย่างที่บอกไปกิจกรรมที่เราจะต้องทำในวันนี้ทำอะไรคะ
พิเศษเลยช่วงนี้มีโอลิมปิก
ว้าว จริงจังอะ
มีผู้ท้าชิงอยู่2คนรออยู่แล้วจะแข่งด้วยหรือว่าเป็นกรรมการ
เราให้คนที่ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีเป็นคนลงแข่งขันดีกว่าเราจะเป็นกรรมการให้เราจะเป็นกรรมการให้ตอนนี้เนี่ยเรายืนอยู่คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นว่าข้างหน้ารถเมล์มันเป็นน้ำและสำหรับที่นี่ที่เราเห็นก็คือในวิดีโอของเขาจากการ search หาข้อมูลเขามี water bike คาดเดาว่าใช่คงไม่ได้พายเรือหางยาวแข่งในน้ำนี้หรอก water bike ชัวร์
ถูกต้อง เดี๋ยวไปดูผู้เข้าแข่งขันรออยู่แล้วข้างล่าง
จะรอดไหมผู้เข้าแข่งขันของเราอะ
แล้วถ้าเกิดว่ารถเมล์รับบทกรรมการในวันนี้ แล้วผู้ท้าชิงทั้งสองคนของเราเป็นใครล่ะเนี่ย
โอ้นักกีฬาเรารออยู่ทั้งนั้นแล้วทั้งสองคนน่าคุ้นๆเหมือนเป็นสหายเพื่อนน่ะ เดี๋ยวนะสหายทรายกับสหายแป้งวันนี้เป็นผู้เข้าแข่งขันของเรา Water Bike on แม่น้ำน้อยหูเลิศอะเป็นการแข่งขันที่จริงจังมากไม่ช่วงนี้อยู่กีฬาโอลิมปิกไงเราก็เลยแบบอยากจะแข่งขันกีฬาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เข้ากับการแข่งขันในช่วงนี้ซึ่งของเราก็คือที่นี่มีอะไรเราทำแบบนั้นค่ะ
เหมือนโดนหลอกเลยอ่ะพี่เมย์
เขาทำอะไรคุณล่ะ
พี่เขาบอกให้หนูลงมาข้างล่างอยู่บอกว่าเดี๋ยวพี่เมย์ตามลงมาแล้วทำไมไม่ตามลงมา
เอานี่ไงเขาตามลงมาอยู่นี่ไง
เราโดนลวงเหรอเนี่ยเราโดนลวงเหรอเนี่ย
กติกาของเราวันนี้เนี่ยนะคะเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองท่านนั้นถีบมอเตอร์ไบค์นี่นะคะไปฝั่งนู้นและกลับมาที่นี่หนึ่งรอบใครถึงก่อนชนะแค่นั้นเองคนชนะจะมีสิทธิ์เลือกไข่ก่อนค่ะเราจะมีไข่ให้คุณจากฟาร์มสดๆที่นี่เลยนะคะ
แล้วยิ่งปั่นแข่งกันบนแม่น้ำน้อย สายสำคัญของอยุธยาที่ไหลตลอดตลาด และยังมีอุปสรรคเป็นเจ้าผักตบชวาอีกด้วย โหดใช่เลยนะเนี่ย จะไหวไหมจ๊ะสหายสายสหายแป้ง
3, 2, 1, time!
เพื่อนแป้งเอาจริงเอาจังมากพูดเลยตะแคงซ้ายบ้างขวาบ้างก็สลับกันไปส่วนเพื่อนซ้ายนั่นกระปอดกระแปดกระปอดกระแปดยังไงก็ไม่รู้
ด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวของแม่น้ำน้อยดูเหมือนสหายแป้งจะสามารถปั่นนำไปได้อย่างรวดเร็วขณะที่สหายทรายที่มีทีท่าว่าจะเหนื่อยตลอดเวลานั้นก็ปั่นตามมาติดๆหรืออาจจะมีการพลิกเกมในช่วงท้ายเอาต้องจับตาดูยังไงก็สู้ๆนะจ๊ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงครึ่งท้ายนะคะเพราะว่ากลับลำกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนแป้งก็ยังคงนำอยู่เลยผ่านไปอีกประมาณ2ช่วงตัวเพื่อนซ้ายเริ่มจะไม่ไหวเพราะว่าเริ่มสะปัดสะปกสะเพ
ยินดีกับสหายแป้งที่ใช้พละกำลังปั่นมาจนถึงเส้นชัยก่อนเป็นคนแรกตามมาด้วยอันดับ2ก็คือสหายทรายยินดีด้วยจ้าสหายแป้ง
ผู้ชนะของเรานั่นก็คือสหายแป้งนั่นเองนะคะเฮ้เฮ้เฮ้ ซึ่งสหายแป้งของเรานั้นสิ่งที่จะได้ไปเราบอกแล้วว่าได้ไข่แน่นอน Thann Wellness Destination เขาจะมีฟาร์มของเขาสามารถเข้าไปเก็บไข่นะคะแล้วก็เอาไปทำอาหารได้ดังนั้นผู้ชนะของเราจะมีโอกาสได้เลือกไข่ไก่ก่อนซึ่งไข่ไก่ของเรานั้นจะมีอยู่2ฟองให้เลือกพอเลือกมาแล้วเสร็จเนี่ยนะคะวิธีการทดสอบว่าไข่นั้นสุกหรือดิบโปะเข้าไปที่หน้าผากของคุณถ้าไข่สุกก็ไม่เละเทะถ้าไข่ดิบก็เละเทะเท่านั้นเองอ้าวคุณพร้อมนะคะพระสหายสหายเพื่อนให้แป้งเลือกก่อนแป้งมีโอกาสเลือก
อันไหนดีอันนี้
หล่อนจะเปลี่ยนไหมฉันให้โอกาสหล่อน พร้อม
เอาละพร้อมมา1 2 3 1 2 3
ฉันบอกหล่อนแล้ว หล่อนจะเปลี่ยนไหมฉันให้โอกาสหล่อน
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถมาทำได้นะคะที่ Thann Wellness Destination เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปดูจุดที่เป็นแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินสวยฝั่งตรงข้ามเห็นวิวแม่น้ำแล้วก็สระว่ายน้ำด้วยนะจ๊ะรวมไปถึงแขกรับเชิญคนพิเศษแล้วก็พิกัดการเดินทางจะไปบอกในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
พักเหนื่อยจากการแข่งขันปั่นจักรยานน้ำสุดมันมานั่งพักดูพระอาทิตย์ตกสวยๆ ที่ริมแม่น้ำน้อยกันบ้างค่ะ ที่ Thann Wellness Destination นอกจากกิจกรรมที่โดดเด่นแล้วยังมีมุมสวยๆ แบบนี้ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจชอบเลยใช่ไหมล่ะรถเมล์
นี่เลยค่ะ มุมที่เราบอกว่าจุดนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ชมพระอาทิตย์ตกดินที่ Thann Wellness Destination ได้แบบสวยงามนะคะสระว่ายน้ำกลางของโรงแรมนั่นเอง จากจุดนี้เราก็จะมองเห็นแม่น้ำน้อย เป็นวิวช่วงเย็นที่พระอาทิตย์ตกดินข้างหลังตรงนี้พอดีเลยนะคะ เห็นธรรมชาติจริง ๆ อยู่กับธรรมชาติจริง ๆสำหรับที่นี่ด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Thann Wellness Destination มาก ๆ เลยนะคะสถานการณ์ดีขึ้นอย่าลืมคุณผู้ชมค่ะแวะเวียนมาที่นี่เป็นอีกหนึ่ง option สำหรับคนที่อยากจะแบบดูแลสุขภาพ แล้วก็ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณแพ็กเกจที่นี่เขาก็ค่อนข้างเรียกว่าคุ้ม เพราะว่ารวมอาหารแล้วก็กิจกรรมทั้งหมดสปาออนเซ็นต่างๆนะคะ ลองดู
หมดไปหนึ่งวันที่ Thann Wellness Destination อยุธยา ปล่อยรถเมล์เขาไปพักเหนื่อยกับวิวพระอาทิตย์ตกให้สดชื่นกันก่อนเนอะ ส่วนตอนนี้แขกคนพิเศษเสียงดีรอพูดคุยกับรถเมล์อยู่ที่บ้านแล้ว จะเป็นใครไปพบกับพี่สาวคนนี้กันเลย
ช่วงนี้อาจจะแบบว่าออกไปท่องเที่ยวอะไรไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะคะ เพราะด้วยสถานการณ์ต่างๆ เรื่องของเรื่องโควิด -19 ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น เดี๋ยววันนี้อยากคุยกับพี่สาวของเรานิดนึง ในสถานการณ์ช่วงนี้เวลาการถ่ายทำของเราเราต้องแยกกันค่ะ เราอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละห้อง แม้กระทั่งในการถ่ายทำของเราห้องนี้มีกันอยู่แค่ 3 คน ในสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต เดี๋ยววันนี้พี่ปานมาคุยกับเรา พี่ปานจ๋า
จ๋า
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะทริปล่าสุดที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวมาพี่ปานจำได้ไหมคะว่าที่ไหน
โอ้โห4 ปีที่แล้วถึง5 ปีที่แล้วเลย แล้วก็ไปใกล้ๆด้วยค่ะ ไปได้แค่สิงคโปร์
ทะเลภูเขาน้ำตกพี่ปานชอบอะไรมากสุด
เอาจริง ๆ ชอบภูเขานะ คือเราพี่รู้สึกว่าชีวิตคนเราอ่ะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สังเกตไหมตอนเด็กๆ เราส่วนใหญ่ทุกคนจะบอกว่าชอบทะเลหมด
ทะเล
เราก็เหมือนกันเราก็คิดว่าเราเป็นคนที่ชอบทะเล พอมาค้นพบตัวเองว่าเราแก่ตอนแก่จริงๆนะตอนนี้เลยเนี่ยกลายเป็นว่าเราชอบภูเขามากกว่า
แก่ในที่นี้คืออายุเท่าไหร่คะพี่ปาน
โอ้ยตอนนี้ 46 แล้ว จะว่าไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังบางทีเราไปนั่งดูรูปเมื่อ
46
4-5 ปีก่อน สมัยเราสาวๆเนาะแต่ว่าไปเจอรูปรูปหนึ่งเข้า ก็อันนี้พี่ปันจะแคปเก็บไว้เลยอะเพื่อเตือนตัวเองไปเจอรูปนี้ค่ะคุณผู้ชมลองดู พี่ปันจะสวยเป็นพิเศษมาก
โอ้ สวย
เราไปอยู่สถานปฏิบัติธรรมเนาะแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบสมบุกสมบัน เราทิ้งตัวเองจริงๆนะตอนนั้นเนาะเราก็ทำทุกอย่างแล้วเราก็เจอแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยทุกวัน เอาหน้าเราเนี่ยไปอยู่กับแดดเปรี้ยงๆเขาให้ทำอะไรก็ทำแล้วพี่ปานก็ไม่ทาครีมกันแดดตัดภาพมาอีกทีก็คืออย่างที่ภาพที่เห็นเลยแน่นอนเกิดความแห้งสุดๆเลยสิ่งที่มันตามมานะคะคุณผู้ชมจุดด่างดำทั้งหลายมันขึ้นมากเพราะว่าเราเจอแดดต่างจังหวัดจัดๆพอแห้งเนี่ยก็มาจุดด่างดำโหนกตรงเนี้ยแล้วก็ไม่พอจากนั้นเนี่ยเส้นหน้าผากขึ้นแบบชัดมากแล้วเราทำให้เราดูแก่มากแล้วก็อีร่องน้ำหมากเนี่ยจากที่พี่มันไม่เคยมีเลยมันเกิดจากเราไม่บำรุงเขาเฮ้ยถ้าเรายังต้องอยู่ในวงการบ้างแล้วเรายังปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้มันก็ไม่แฟร์แล้วก็คิดว่าจะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองอย่างจริงจังก็คือการดูแลตัวเองจนวันที่ได้เจออาหมูดีหลกค่ะที่รายการรายการหนึ่งอาหมูตอนนั้นที่พี่ปานเจออาหมูอายุ64เรามองผิวอาหมูแล้วเราบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะก็เลยแบบว่าได้คุยกับอาหมูบ้างอาหมูก็พูดว่าอาหมูน่ะตอนนี้มาใช้ไตรลาจีน่าอยู่ อาก็ใช้มันก็ดีนะปานลองดูสิหนึ่งคือหน้าเขาประจักษ์ให้เราเห็นใกล้ๆสองคือเรารู้สึกว่าอาหมูไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับเราจะมาโกหกอะไรทำไมไม่มีเหตุผลทำให้เรารู้สึกเราลงใจเอาล่ะเราเชื่ออาหมูพี่ก็รีบกลับไปแล้วก็บอกลูกน้องว่าเธอโทรไปสั่งให้พี่หน่อยนะที่1577ข้อดีคือของก็ส่งเร็วจริงๆนะคะก็พอพี่ปันได้ครีมมานะคะคืนแรกเนี่ยก็แบบพิสูจน์ก่อนเลยที่ชอบมากๆก่อนเลยนะคือกลิ่นของเขาเนี่ยชวนให้เรารู้สึกว่าเราอยากดูแลผิวอะหอมอ่อนๆมีความเป็นผู้หญิงเบาๆเป็นเซรั่มที่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเข้มข้นเหลือเกินไม่เหนียวเหนอะหนะเลยกับซึมลงไปได้ง่ายนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามันมีสูตรพิเศษอะไรบางอย่างของเขาก็ไม่รู้อ่ะคืนแรกเนี่ยพอเราใช้เนี่ยเช้ามานะเรามาจับเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่เหมือนครีมตัวอื่นๆที่เราเคยใช้มาในชีวิตนะคืออื่นๆนะเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีเขาดีแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่ได้มีอะไรที่เหมือนตัวนี้พอเรารู้ตัวแล้วเราไม่แพ้นะคุณผู้ชมพี่บางก็ตั้งใจใช้เลยน้องเมย์1กระปุก2กระปุก3กระปุกเนี่ยกระปุกที่3เนี่ยเริ่มเห็นแล้วเพราะว่าเราให้เวลาที่ให้ครีมเขาทำงานมา2เดือนแต่ใน2เดือนนะคือเราใช้แบบเช้าเย็นเช้าเย็นประจำพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยพอเข้ากระปุกที่3เนี่ยเริ่มเห็นคือว่าเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆแล้วก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้เป็นแบบ
อืม อืม
overclaim จนเกินไปอ่ะใช้แล้วมันรู้สึกได้จริงๆทีนี้พอผิวเนี่ยมันได้รับความชุ่มชื้นแล้วเนี่ยสิ่งที่มันตามมาริ้วรอยต่างๆรอยย่นรอยอะไรทั้งหลายซึ่งมันก็แปลกมากว่าไอ้รอยย่นๆที่พี่บันบอกเนี่ยรอยหน้าผากก็ดีร่องแก้มก็ดีหรือว่าตีนกาหรือว่าปลายตาก็ดีมันแลดูเบาลงไปด้วยมันไม่ได้แปลว่าหายไปนะน้องเมย์แต่ว่ามันเบาลงเพราะว่าได้รับความชุ่มชื้นที่มากพอด้วยอายุเท่านี้แล้วได้เท่านี้เราพอใจแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสินค้าตัวเดียวจริงๆที่พี่บันกล้าออกมาพูดเพราะว่าใช้เองจริงๆใช้มาตอนนี้จะ2ปีแล้วแล้วก็ใช้อย่างสม่ำเสมอแน่นอนวันนี้นะคะคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะโปรนี้นะถ้าพลาดรอปีหน้าเลยจ้ะ
อืม โอ้โห
แล้วก็สำคัญที่สุดนะคะที่ตาเรจิน่าเนี่ยให้มาตลอดนี่ก็คือเงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรเลยแต่ว่าสิทธิ์นี้จะยังเป็นของเราถ้าเราโทรไปจองให้ทัน200 สาย
อื
นะคะแล้วต้องโทรมาตอนนี้ด้วยนะคะที่
ม
1577 หรือ Line @tragina วันนี้โปรโมชั่นพิเศษจริงๆนี่เลยวันนี้คุณผู้ชมจะได้สิ่งนี้เลยนะคะเป็น box set สวยงามมากๆใน box set ประกอบไปด้วยเซรั่ม1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถมหัวน้ำหอมจากประเทศอังกฤษและก็แถมอีก2กระปุกขนาดพกพานะคะยังไม่หมดเท่านั้นคุณผู้ชมยังได้หน้ากากผ้าที่เรายังต้องใช้ไปอีกนาน6ชิ้นในมือนี้นะจาก 7,800 บาทวันนี้จ่ายแค่ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะน้องเมย์ค่ะ box set นี้นะคะย้ำอีกครั้งนะคะปีหนึ่งมีครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะในมือปานี่นะคะใช้ไปเลยค่ะ3เดือนเนาะตกวันละ35 บาทแล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าแบรนด์ Trylagina เองเนี่ยมีอายุถึง12 ปีแล้วการอยู่มา12 ปีโดยที่ไม่ได้มีสื่อโฆษณาอะไรมากนักนั่นแปลว่าคุณภาพต้องดีหรือว่ามีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะอ่ะล่ะนี่ใกล้วันแม่แล้วด้วยนะคะถ้าใครอยากกำลังหาของขวัญให้คุณแม่นะคะพี่บันแนะนำเลยว่าอันนี้เป็นของขวัญ1ชิ้นที่เลอค่ามากเลยโทรมาตอนนี้ค่ะที่1577นะคะหรือ Line @trylagina นะคะ
พี่ปานมีคนส่งข้อความมาบอกว่า200สายโทรไม่ทันขอเพิ่มได้ไหม
ต้องขอโทษน้องเมย์ด้วยจริงๆวันนี้เพิ่มให้ไม่ได้จริงๆ แต่โทรยังทันเชื่อพี่สิ
200มา
งั้นย้ำอีกทีนะคะคุณผู้ชมต้องรีบนะคะโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่1577ค่ะหรือ Line @trylagina นะคะโปรสุดสวยวันนี้เลยนะคะเป็น box set ค่ะข้างในประกอบไปด้วย1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่นะคะแถมหัวน้ำหอมจากประเทศอังกฤษและยังแถมเซรั่มขนาดพกพาอีก2กระปุกและหน้ากากผ้าค่ะ6ชิ้นนี้นะคะจาก 7,800 บาทวันนี้เหลือแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะและแน่นอนยังมีดาราผู้ใหญ่อีกหลายหลายท่านให้ความเชื่อใจกับไตรจีน่านะคะแน่นอนหนึ่งในนั้นก็คืออาหมูของปันนั่นเองนะคะที่เปลี่ยนใจปันมาด้วยนะคะมีคุณบุ๋มปนัดดานะคะแม่ปุ้ยพี่มนต์วันพี่นีโน่เมธานีนะคะและยังมีพี่เจนนิเฟอร์คิมทุกท่านเป็นผู้ใช้จริงและถ้าไม่ใช้จริงไตรจีน่าเองก็ไม่ให้พูดเช่นกันครั้งสุดท้ายคุณผู้ชมคะ200
อื ม
สายพี่ปานคิดว่าน่าจะยังเหลืออยู่บ้างนะคะให้รีบโทรมาตอนนี้ที่1577 หรือ Line @trylagina นะคะ1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถม2กระปุกขนาดพกพาหน้ากากผ้าและน้ำหอมนะคะที่มาจากประเทศอังกฤษจริงๆนะคะจาก 7,800 บาทวันนี้รับไปเลย 2,900 บาทโทรมาเลยนะคะที่1577ใช้กันไปเลยค่ะ3เดือนตกวันละ35 บาทรูดบัตรได้ส่งฟรีทั่วประเทศของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้โปรนี้ถ้าไม่โทรไปจองหมดแล้วหมดเลยแล้วรออีกทีหนึ่งปีหน้าเลยจ้ะโทรมาเลยนะจ๊ะ1577 หรือ Line @trylagina นะคะ
เอาละวันนี้ขอบคุณพี่ปานมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมนะคะวันนี้บอกเลยว่าสถานที่สตูดิโอสวยๆแบบนี้แล้วก็ปลอดภัยได้มาตรฐานแบบนี้เนี่ยนะคะต้องขอขอบคุณ Black Box Studio ด้วยค่ะรวมไปถึงพิกัดการเดินทางวันนี้มีพาไปที่ไหนทำอะไรยังไงบ้างลองไปดูค่ะ
และแล้วก็มาถึงช่วงแจกพิกัดการเดินทางในวันนี้กันแล้ว เริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพมาถึงศูนย์รวมสุขภาพแบบครบวงจรที่ Thann Wellness Destination ตำบลกระแชงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เพียงแค่ search Google Map ค้นหาคำว่า Thann Wellness Destination เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นมากกว่านี้ก็สามารถเดินทางตามรถเมล์มาพักผ่อนได้แบบนี้เลยเนาะและสัปดาห์หน้ายังอยู่กับรถเมล์ที่ Thann Wellness Destination เปลี่ยนชุดเป็นชาวทันเต็มตัว พร้อมทำกิจกรรมสุขภาพอีกมากมายบนพื้นที่ 25 ไร่แห่งนี้ รถเมล์จะพาไปทำอะไรสนุกสนุกอีกบ้าง ต้องติดตามห้ามพลาดวันเสาร์บ่ายโมง 40 จ้า
Amarin Tiwi.